มาเรามาทำชั้นที่สองกันให้เสร็จนะครับชั้นที่สองของข้างที่สองนะครับ วางเลยนะครับ รอบนี้ก็ใส่ไปเจ็ดเหมือนกันนะครับเจ็ดเส้นนะ วางไปเจ็ดเส้นนะครับรอบนี้ เส้นที่สอง เส้นที่สามครับ เส้นที่สี่ครับ วางเข้าไป เส้นที่ห้าครับ เส้นที่หกครับ เส้นที่หกครับแล้วก็เส้นที่เจ็ดครับวางลงไป โอเคครบครับ กระแทกให้เข้ากันหน่อยนะครับ แล้วก็ล็อกเลยนะครับได้ที่ โอเคเข้ากันแล้ว ใส่เลยนะครับคราวนี้ ทำด้ามให้เสร็จนะครับเป็น ชั้นที่สองของข้างที่สองนะครับทำนี่ก็จะเสร็จไปหนึ่งคู่นะครับเป็นงานก้านลานเม็ดแตงนะครับคู่นี้ เป็นงานเม็ดแตงนะครับเตรียมส่งลูกค้านะครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับจังหวะนี้นะครับ ที่เรา ทำด้ามนะครับ ต่อเลยนะครับก็จะเสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะครับนี่ ก็ เราก็ได้ตอกก้านลานเม็ดแตง หนึ่งคู่นะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งคู่นะครับ เป็นตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับเนี่ย ฟังเสียงดูครับ ท่ามกลางฝนตกนะครับอันนี้ตกแต่เช้าตกแต่เมื่อคืนนะ เดี๋ยวครับ